สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฮะ
ถูทีละสอง
โอ้ วันนี้มาอาบน้ำทีละสองเชือกนะครับอ้าวเชิญเป๊ปซี่มาอาบน้ำด้วยมาอีกสามเชือก
ที่อยากอาบด้วยบ่แบบนี้
มาเป๊ปซี่มา อาบน้ำกับสองหนุ่ม
อาบแล้วบ่
โอ้ค่ะดู สองหนุ่มพี่น้องเรา อาบน้ำคู่นะคะวันนี้ <laughs> อาบน้ำด้วยกันนะคะ แบบหนุ่มๆโอ้เป๊ปซี่ก็มาเป๊ปซี่อาบน้ำแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็น ก่อนจะวอร์มร่างกายนะคะนู่น เห็นไหมพี่ขวัญดูเขารอมาแล้ว
ธรรมดาครับทีละสองเลย
ทีละสองเอา ห้องอาบน้ำเรานะคะ อาบได้ทีละสองเชือก อ๋อพี่ถูซ้ายน้องถูขวานะคะ ฮะ
โอ้เราอะไรจะไปไอ้ เวลาแกยักดิขึ้นโฟลไปแกไล่โฟล เอฟ
วันนี้เป๊ปซี่จะเดินเที่ยวทางไหนเป๊ปซี่ เลาะหมู่บ้านเหมือนเดิม อืม ยามเย็นนะคะ แต่ละซุ้มก็จะพา สมาชิกนะคะ เดินเลาะหมู่บ้าน
เพลงตัวเองหรือ เราเราเราตีเปลือกไว้แล้วเนาะ
อืม อยู่พี่แซม แซมจ้องน้องอยู่ โอ้โอ้ ดูค่ะ เสาหนึ่งต้นสามารถถู ช้างพร้อมกันได้สองเชือกนะคะ ไม่ธรรมดา ห้องอาบน้ำของเรา
อาบน้ำแบบให้โลกจำนะครับลาอาบน้ำไม่ให้โลกจำ
อืม อาบทีละสอง วันนี้เราจะ น่าจะพาเดินทั้งสองนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวไปเลย
ทั้งสองเชือกทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ
พอเลย
ก็เลยพามาอาบน้ำพร้อมกันเลย
เมื่อกี้ว่าจะไม่อาบนะครับ
ดู ว่าจะไปเลยใช่ไหม แต่ว่าสองพี่น้องเราไม่ยอมครับ ต้องแวะเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้
อยากอาบน้ำก่อน
เลยจำเป็นต้องสองนะครับ
อืม เป๊ปซี่เป๊ปซี่รอเดิน นะตากล้องตากล้องไม่มาแล้ววันนี้ โอ้ตากล้องพี่เป๊ปซี่ไม่มานะคะวันนี้ เดินวอร์มเฉยๆนะคะ
ไหนจะมีคลิปเด็ดๆแล้วหรือเปล่า
แต่เขามีคลิปเยอะ
มีคลิปเด็ดแล้วนะเลยไม่ได้พามา
<laughs> ยืนรอยืนรอสองหนุ่มค่ะเดี๋ยวสองหนุ่มเราก็จะวอร์มร่างกายเหมือนกันนะคะนี่ อ่าไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่มีงานแห่ไม่มีงานได้โชว์
ไม่มีอีเวนต์นะครับไม่มีอีเวนต์
เราก็ วันๆเราก็จะเดินอ่า
เฮ้ยมาเลย
รอบหมู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ
มามามา
อ่า ธันวาบ้างตาธงชัยบ้างแม่น้อยบ้างนะคะ
โนชีสเมื่อกี้ดิ้งอ่าเมื่อกี้
แล้วก็ อ่าแซมสันขวัญเมืองบ้างนะคะเอา น้องถู หลังพี่ถูหน้าอ่ะ โอ้แบบสี่เคาะจังหวะรอแล้ว
เร็วๆหน่อยจะไปด้วยหรือเปล่าไป
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ไปพร้อมกันไหม
เป๊ปซี่รอแล้วพี่แซม
รอไม่ได้แล้วแต่งตัวโลนานเกิน
โอ้ เป๊ปซี่รอไม่ได้อ้าวสองหนุ่มดูทักทายครับดูพี่ขวัญ
บายบายแล้ว
bye bye นู่นโอ้ทั้งทั้งแซมสั้นทั้งพี่ขวัญครับ bye bye เป๊ปซี่แล้วนู่น ไปก่อนเลยไอ้หนุ่ม นู่นโอ้ยกท่าเดียวกันด้วยนะ ดู ทั้งพี่ทั้งน้อง น่าจะโบกมือลาเป๊ปซี่นะ เป๊ปซี่รอไม่ได้แล้วกว่าสองหนุ่มจะอาบน้ำเสร็จ แซมครับ โอ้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 คันตูดคันตูดถูตูด
มาวันนะ มา
อ่ะคลิปนี้ก็ให้ดู สองพี่น้องอาบน้ำกันก่อนนะคะ
ยังไม่ได้เดินนะครับ
ยังไม่ได้เดินคลิปนี้ดูอาอาบน้ำก่อนโอ้ จ้องตาครับจ้องตาแล้ว แย่งกันถูแย่งกันถูคนละข้าง
ถูคนเดียวไม่มันนะฮะ
ถูคนเดียวไม่มัน
เนี่ยสองเลยวันนี้
อ๋อ ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ เดี๋ยวอ่าน้องหันซ้ายพี่หันขวาอ่า น้องด้านหน้าพี่ด้านหลัง นู่น ดูอ้าวถูขาเหมือนกัน
มาเลยเร็ว
เพราะว่าเสาเราก็ถูได้ทั้งสองข้าง
มามาถอยมา
รอบทิศทาง
มามามา มามามา
ส่วนด้านนี้บุญทรงก็ยังโยกนะคะอยากจะถูเหมือนกันนะคะนูนช่วงนี้ควานยังไม่มานะคะ
วันยังรักษาตัวอยู
วันนี้ควานยังรัก่ษาตัวอยู่ ร่างกายยังไม่แข็งแรงพอสมควร
ยังไม่ฟิตยังไม่ฟิต
เพราะว่าแผลน่าจะยังไม่หายนะคะ ตรงนี้ก็ช่วยกันดูแล ก็ช่วงนี้ก็จะหนักควานเทนหน่อยนะคะ ตรงนี้นุนตัดหญ้าอยู่คนเดียวค่ะนุน ปลูกหญ้าด้วย
ผมตาจะทำพันครับ
นั่นแหละตัดทำพันธุ์โอ้โหระวังนะระวังขานะพ่อ อ๋อ เออ เอาเอาคนละข้างเออโอ้ดูพี่แซมครับท่ายากท่ายากโอ้ โอ้โห ดูงานะคะดูใกล้ๆแบบนี้ ใหญ่มาก ยาวเร็วมากนะคะ หนึ่งปีนี่ยาวเป็นสิบกว่าเซนเลยนะคะ หายากมากช้างที่จะงา หายาวเร็วแบบนี้นะคะ
มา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  เอาเย็บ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 ใส่ยางเย็บ
เหยียบสายยางพี่แซม น้ำไม่ไหล
เย็บ
เหยียบสายยางเหยียบสายยาง ยกขาโอ้
นี่ก็ให้ดูความน่ารักของสองพลายไปก่อนนะครับช่วงนี้
อืม อาบน้ำยังไงให้โลกจำใช่ไหม
ก่อนว่าจะไอ เดินออกกำลังกายเฉยๆแต่ก่อนอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมาอาบน้ำนะครับ
อืมว่า ที่แรกควานจะพาเดินเลยนะคะเดินแบบไม่อาบน้ำแต่ว่า ไม่ยอมพี่แซมเดินเข้าห้องน้ำก่อนเลย จะไปได้ยังไง
ควานเลยควานนะถอยมาควาน
อ้าวพี่ขวัญ
ควานมาควานมาควาน
ไม่ถูแล้ว
ควานเด้อ
ยอมแพ้พี่แซมแล้ว
ควานมานี่เลยควานมานี่ควานมา
เออ
ควานมาควาน
ขาขา
ถอยควานมาถอยมา
ถูให้สะอาดก่อนพี่ขวัญกระเทินว่าถูแล้วอาบแล้ว เดี๋ยวอาบไม่สะอาดเดี๋ยว ดังๆ
ว้ายไปไหนผู้ซอย
ดูด้านหน้าพี่พี่ขวัญบ้างนะคะเมื่อกี้ดูด้านหน้าพี่เซมไปแล้ว นี่ดูลักษณะงาของพี่ขวัญกับพี่เซมก็จะแตกต่างกันนะคะ ของพี่ขวัญนี่งา ข้างหน้าจะแคบนะคะ แล้วความยาวเนี่ย
ยากกว่า
ยาวกว่านะคะขวัญเมืองยาวกว่าแต่ดูไม่ยาว แต่พี่เซมนี่สั้นกว่านะคะแต่ว่า
ดูยาว
ดูยาวเพราะว่าหน้าหน้าจะกว้างกว่า
มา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 
งาจะออกแบบ
ถอยถอยถอยเร็วถอย
ออกกว้างกว่านะคะดูของพี่ขวัญดู
ถอยวันถอยตามมาลงเร็ว
แคบนะคะแคบมากเลย
ตามมาลงมาลง ตามมาลงมามาเห็นไหมไม่ใช่นอนลงตามมาลง
<laughs> ไม่ใช่นอน
มาแห่แห่แห่ขึ้นขึ้น
<laughs> สั่งต่ำหัวลงแต่ว่าพี่ขวัญเรานอนจะนอนลงนะคะดู
คนละเรื่องนะฮะถอยมาถอยมาถอยมา
คนละเรื่องเลยสับสนสับสน
ถอยมาถอยมาถอยถอย
เห็นว่าลงลงเหมือนกัน
ถอยมาถอยมาเดี๋ยวนะ มา
คลิปนี้ไม่มีหมูแบรนด์นะคะคลิปนี้ เมื่อกี้อ่าคุณปู่เพิ่งไปรับมานะคะเพิ่งไปรับกลับบ้านอืมเพราะว่าหมูแบรนด์อยากจะไปตกปลากับคุณปู่นะคะ เราก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอไว้รับชมนะคะ
มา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 
แต่ละวันกิจกรรมในซุ้มของเรา
มามาที่ไหนมา
ก็ดูแลแต่ละเชือกนะคะผลัดเปลี่ยนกัน
มา
วาวาบ้างธงชัยบ้าง
มาที่ไหนมา
แม่น้อยบ้าง
มา
อ่าสองหนุ่มเรา โอ้โหพี่แซมตีหางอีกแล้วพ่อ
มาแซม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 มา
เดี๋ยวหางขาด
มามามา มาแล้วขี่ไหมไหมไหม
จะไปแล้วจะไปแล้ว
มามา
ขวัญจะไปแล้วขวัญถอย
มามามานี่มา
อ่ะก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะเพราะควาน คนเดียวคุมช้างพลาย อ่าหนุ่ม ทั้งสองเชือกนะคะก็จะดูแลค่อนข้างยากนะคะถ้าบางเชือกนี่ก็ไม่ได้เชื่อฟังกันง่ายๆนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นความอาสามารถเฉพาะตัว ของพลายสอนของเรา
มากัน มามามา ทำไมเดินดีแท้ นั่งรอขึ้นเลยเนี่ย
<laughs> รอพี่ก่อนพี่แซมยังไม่อาบน้ำยังไม่สะใจ เพราะพี่แซมนี่ถ้าได้ขัดตัวคือ
มานั่งลงนั่งลง มานั่งลง
เอาซะจนตัวดำนะคะ
มานั่งลง นั่งลงนี่กันนั่งลง นั่งลงนี่
นั่งรอนั่งรอ นั่งรอพี่แซมก่อน มา ฉีดด้านบนเพราะว่าดินด้านบนยังยังเยอะนะคะ ถูไม่ถึง
เอานี่ฮะ
เพราะว่าฉีดทั้งสองตัวเนาะน้ำก็ไม่ทั่วถึงนะคะ
เอา
ทั้งสองเชือก
เรียกเชือกครับช้างบ้าน
ทางบ้านเรียกเชือกนะคะโอ้พิธีกรเราก็มีสับสนกันบ้างนะคะ
ช้างป่าเขาเรียก
พูดไปพูดมาช่วงนี้พูดบ่อยเหลือเกินลิ้นก็รู้สึกว่าจะพันกันแล้ว
เอ๊ะอะไรฮะควันไหนมามามา พี่ขวัญออกจะมันจะออกด่างแล้วนะฮะ
พี่ขวัญออกด่างแล้วเพราะว่าถูเริ่มถูบ่อย ดูขนาดพี่แซมแต่ก่อน อ่าตัวดำทั้งตัวนะคะไม่มีด่างนะคะตอนนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มจะด่างมาแล้ว
ที่น่าจะขึ้นอยู่นะ
อยากไปแล้วอยากไปแล้วไปกินสับปะรดรอก็ได้นะ เพราะพี่แซมยังอาบไม่เสร็จเลยอ่ะใกล้แล้วแหละ ไปแล้วค่ะนุ่นไปกินสับปะรดแล้ว อ่ากินรอพี่อยู่นั่นแหละ แต่ถ้าพูดได้ก็จะบ่นเนาะ อาบอะไรช้าจังเลย
อะไรกันนักกันหนา
อืมพี่แซมยังสำอางนะคะเหมือนคนเนาะบางคนก็แต่งตัวช้า
เจ้าเจ้าสำอาง
เจ้าสำอางบางคนก็อะไรง่ายๆอ่ะ เราให้ดูความแตกต่างนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ
อืมกด subscribe นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ
เพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราหนึ่ง
ค่ะฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ